ครับพี่โก้ น้องรุ่นพี่รุ่นน้องบนเวทีนะครับยิ้มแล้วเขาใจดีนะ มันออกอาวุธได้มากกว่านี้แล้ว
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่ไฟครับเราก็อยู่ที่รายการกรรมการเต้นะที่ร้านออโต้กัสเดี๋ยววันนี้ไฮไลท์ก็พิเศษครับ พี่กงครับหลังจากไม่ได้ต่อยมานานมาก นานหลายปีแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาลงเวทีอีกครั้งในรอบหลายปีเลย เดี๋ยวเจอกับใครเนี่ย ฮะ บิวลูกประการเด็กลพบุรี นี่เดี๋ยวเจอเด็กมีนบุรีใช่ไหม ครับผม แต่รู้เป็นยังไง ร่างกายยังเปี้ยๆนะสู้ผมไม่ได้นะประมาทไม่ได้นะเนี่ย
เปียเลย
ยังซ้อมอยู่
เปียเลย
ก็เลยเนี่ย
แน่นเลย
ฝั่งผมมีนมพี่ วันนี้ก็เป็นเหมือนกัน โอ้โหนี่บอกเลยคนนี้สนุกแน่นอนแต่ดูพี่กงว่าฝีมือในรอบหลายปีครับผม ดูน้องเขาจะแค่ไหนเดี๋ยวดูกันนะผม เดินเข้าไปถ่ายในนี้ได้ไหม ข้างๆขอคู่เดียวเขาบอกเดี๋ยวเขาอยากออกช่องเขา ให้น้องเข้าไป ข้างเวทีนะ
หุ่นดีนะครับผม
มีมันแน่นอน
จับเวลา มาสำหรับบอยคู่พิเศษคู่นี้ไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะครับสำหรับกงเมืองมินนะ
เอาครับ
บิวลูกประการในกติกามวยไทยนะฮะ
ไอ้กงพลังลีพลังลี เกียร์หน่อยเกียร์หน่อย
เอาหน่อยเอา เข้า
ไม่ได้นะพี่
ยังเชิงครับ
ขอประสบการณ์หน่อยครับพี่กงขอประสบการณ์หน่อยครับพี่กง ถ้าน้องขอประสบการณ์อย่างนี้ฝั่งเมืองมินเราต้องจัดให้หนักๆนะ ให้เป็นการอบรมทางด้านศิลปะกันไปนะครับ
จะได้ไม่ลืมกันนะครับจะได้ไม่ลืมกัน
แลกเปลี่ยนกันไปนะครับเสียใส่
โอ้
เราไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้องบนเวทีนะครับทำให้เต็มที่นะฮะ
เอ้ ย
อย่าเห็นว่าพี่เขายิ้มแล้วเขาใจดีนะฮะ โอ้ยไม่ต้องโหไม่ต้องโหนี่แค่เบาๆไหนไหนไหนมีอะไรดีมีอะไรดีเราสาดคืนไป
1 นาทีผ่านแล้วนะ
1 นาทีนะมันออกอาวุธได้มากกว่านี้แล้วโอ้ย อย่าไปกลัวไม่มีอะไร มาเองก็เกินแล้วฮะ
เอ้
ก็คงเข้านะครับคนนี้หนักเหมือนกันนะ จังหวะนี้เข้าวงในต้องดูกันนะว่าใครจะแข็งกว่านะโอ้โหกระแทกไปดีนะ แยกก่อนนะ แน่นกันจริงๆนะคู่นี้ คนหนึ่งนี่ประสบการณ์มวยไทยพอสมควรนะออกอาวุธออกอาวุธ กล้าออกนะครับคิดแล้วต้องกล้าทำนะฮะ ตัว ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรยังตั้งการ์ดบังได้อยู่ ดูตันดูเชิงกันอยู่เวลาจะหมดเอานะเวลามันจะหมดเอานะ ไหวไหมครับทางด้านสุกงเมืองเหนือ
แยกครับแยกครับ โดนไปทีครับเน้นๆเลย
ไหวนะครับสบายมากครับ
โอเคมาต่อมา
สู้กันต่อนะฮะสุดท้าย1 นาทีสุดท้ายครับ ยังไงร่วมเพื่ออบรมสั่งสอนกันด้วยนะฮะ
เฮ้ยเอ้
ที่ใจดีกับน้องๆไม่ได้นะครับ
ย เอ้ ยเอ้ย
ก็ต้องสั่งสอนให้เด็กมันรู้กันบ้างนะครับผม
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ส่วนเด็กนะเรามีของเราต้องให้ผู้ใหญ่รู้กันบ้างโอ้
เอาแทงเอา เอ้ ย
กวาดกันไป นะเวลาเหลือน้อยครับ เด็กมีของไงต้องโชว์นะฮะ ยังไงดี มีกบยึดยับยึดยับโอ้โห ยับเข้าไป ไม่มีอาการมึงไม่มีอาการอะไร ยึดยับยึดยับ ฮุกซ้ายขวา1 2ใส่ชุดนะ จับรัดไว้เด้งตี เด้งตี ย่อไว้ย่อไว้จับเอาเหลี่ยมทุ่มลงไปก่อนโอ้โห หมดเวลา เอาความเสียงตบมือให้นักชกสองคู่นี้หน่อยเลย โอ้โหเป็นสีสันกันไปนะ สำหรับพี่กงเมืองมีนนะครับ กับบิวลูกพระกาฬนะครับโอ้โหร่างกายแข็งแรงมากนะฮะ
เฮียบอกคอนเทนต์ไอ้สัตว์ คอนเทนต์ไอ้เฮียคอนเทนต์
ของ อดีตนักมวยนะฮะพี่กงนี่ก็ โอ้โห ขอโทษขอบคุณกันครับเป็นพี่เป็นน้องฮะโอ้โห ชอบจริงๆเลยครับภาพแบบนี้ในกีฬา
ครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง ยอดพี่
นี่ครับเดี๋ยวกล้องมาหน่อย เก๋าเอาอยู่เก๋าเอาอยู่เตะ น้องมันคอนเทนต์เตะยางระเบิด แรกๆคอนเทนต์หลังๆเอาจริง
ครับผม
เอาวันนี้ก็สุดยอดครับโอ้ใจสู้ครับ
ถ่ายกันน้องถ่ายกันน้องครับ ขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวมาใครดูหัวหน้าทีมหน่อย ชื่ออะไรครับ บอกโปรโมการนี่หัวหน้าทีมอยู่นี่ครับผมมายืนดูหัวจิตหัวใจใช้ได้ นี่มาแก๊งด้วยกันรู้เลยสายเดือด แบงค์แพนเทอร์หัวหน้าแก๊งตอนนี้กลับไปขายสายปูนแทนแล้วตอนนี้
แบงค์แพนเตอร์ครับ
โอเคครับเดือดมากพี่ก้อง แข็งจัดพี่ เก่าเอาอยู่เก่าเอาอยู่
ครับ